สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้โค้กอยู่กับ The All New Toyota Corolla Altis นะครับ Generation ที่ 12 แล้วมีการปรับเปลี่ยนต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TNGA นะครับขุมพลังใหม่ต่างๆนะครับทั้ง 1.6 1.8 Hybrid ก็มีมาให้เลือกสรรกันนะครับ แต่วันนี้เราอยู่กับตัว 1.8 GR Sport นะครับมีการเพิ่มเติมความสปอร์ตทั้งในแง่งานดีไซน์รวมไปถึงการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่นะครับการขับขี่จะเป็นอย่างไรครับ ไปชมกันเลยครับ รูปลักษณ์เนี่ยคล้ายกับตัว altis รุ่นก่อนหน้านี้นะครับหรือที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะแต่งานดีไซน์ของเขาอะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าอะไรต่างๆนะครับมีการดีไซน์ที่เล็กลงกว่าเดิม ก็ช่วยเรื่อง aerodynamic และก็จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะรุ่นนี้เป็นแบบตัวถังสีดำด้วยนะครับเวลาออกแดดเนี่ยมันจะชัดเจนเลย ชุดโคมไฟหน้านะครับตัว GR Sport เป็นแบบ LED Projector แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของชิ้นโครเมียม เพิ่มเติมความโดดเด่นของกระจังหน้ารถยนต์ ยิ่งตัวถังที่เป็นแบบสีทึบๆแล้วเนี่ยมันจะตัดกันมากเลย สิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่นปกตินะครับสำหรับ GR Sport เนี่ยนะครับก็คือนี่คิ้วตรงนี้ เสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงสเกิร์ตด้านล่างนะครับมีสเกิร์ตรอบคันมาให้ ไฟตัดหมอกก็มีมา ซึ่งตัวนี้เป็นตัว GR เรียนนิดนึงนะครับ หลายคนยังไม่ทราบว่าเฮ้ย GR Sport คืออะไรนะครับหลังจากนี้ตัว TRD และก็ S Sport เนี่ยที่เราคุ้นชินกันเนี่ยไม่มีแล้วจะเปลี่ยนเป็น GR Sport หรือ Gazoo Racing ของ Toyota เขา ครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร รุ่นเดียวเลย ใครอยากขับ 1.8 ลิตรต้อง GR Sport เท่านั้น ล้อขนาด 17 นิ้ว ลวดลายแบบ Two Tone Diamond Cut เงินตัดดำนะครับ ซึ่งมีการตกแต่งเฉพาะพิเศษนะครับ รัดด้วยยาง 225 45 R17 ซีรีส์ต่ำเลยทีเดียวตามสไตล์รถสปอร์ตครับแล้วก็รอบคันก็มีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม ฝาครอบกระจกมองข้างนะฮะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวถังรถ ด้านท้ายนะครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ชุดโคมไฟท้ายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบ LED เต็มระบบเลย ซึ่งก็จะมีทั้งไฟเลี้ยว ไฟถอยหลัง แล้วก็ไฟเบรก แล้วก็มี LED light guide มาให้ด้วยตามสไตล์ของ Toyota เขาจะมีการตกแต่งด้วยชิ้นโครเมียมมาให้ ก็จะดูโดดเด่นยิ่งเวลาอยู่ตัวถังสีดำเนี่ยนะครับรวมไปถึงสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบ ducktail มาให้สำหรับรุ่น GR Sport ทำให้รถยนต์เนี่ยมันดูแบบเต็มๆ ชิ้นสุดท้ายสำหรับด้านนอกสเกิร์ตด้านหลังมี diffuser เล็กๆมาให้ด้วย มันทำให้รถยนต์เนี่ยมันดูแบบดุดันมากยิ่งขึ้นจริงนะ มันเหมือนพวกรถซุปเปอร์คาร์แต่จริงๆก็เป็นครีบเล็กๆแหละ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ มีไฟทับทิมมาให้ ส่วนภายในนะครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย จุดแรกที่สังเกตเห็นเลยคือจอลอย เป็นจอแบบ touch screen จอลอยมาให้แล้วก็ตามสมัยนิยมแหละนะรถยนต์สมัยนี้เป็นดีไซน์แบบนี้ทั้งหมดแล้วนะเป็นจอขนาด 8 นิ้วแบบ touch screen เป็นจอลอยขึ้นมา ซึ่งมีหมดทุกรุ่นนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยไม่มีจอนะครับมีจอมาให้หมด งานดีไซน์ต่างๆครับแผงแดชบอร์ดเป็นวัสดุกึ่งนุ่มนะไม่ใช่แบบพลาสติกแข็ง ตกแต่งด้วย trim โครเมียมแต่จริงๆเป็นแบบชิ้นพลาสติก ก็คุณภาพดี ถัดลงมาจะพบกับระบบควบคุมระบบปรับอากาศต่างๆนะครับซึ่งเป็นแบบออโต้เท่านั้นนะไม่ใช่อิสระแยกฝั่งซ้ายขวานะเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยคุมแรงลมแอร์ด้านขวาก็คืออุณหภูมิ โดยรุ่นท็อปสุดเนี่ยของตัวไฮบริดเนี่ยเขามีระบบ nanoe มาให้ด้วยนะแต่รุ่นนี้ไม่มี เบาะนั่งเป็นแบบหนังนะครับผสมวัสดุกึ่งสังเคราะห์ตกแต่งด้วยคลิปแดงนะครับเป็นแบบ trim แดงขึ้นมานะเบาะทรงสปอร์ตซื้อไปเฮ้ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นเบาะซิ่ง เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับมีด้านหลังมาให้ด้วย แต่จะปรับไฟฟ้าแค่คนขับเท่านั้น ถัดมาในส่วนของมาตรวัดนะครับเป็นแบบดีไซน์ผสมผสานระหว่างอนาล็อกนะครับที่เป็นแบบมาตรวัดอย่างนี้นะครับและด้านขวานี่ก็คือจอ TFT นะแสดงผลต่างๆ ในการขับขี่ของเรา ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย ซึ่งตัวไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นมาตรวัดอีกแบบหนึ่งพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตซึ่งรุ่นนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะโล้นๆหน่อยเพราะว่าพวก Cruise Control ไม่มีนะครับด้านซ้ายก็พวกระบบ Entertainment ต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นเพลงนะครับรวมไปถึงต่อบลูทูธสำหรับใครที่เป็นแฟน Toyota นะครับก็คันเกียร์เนี่ยใช้มาตั้งแต่ตัว CHR แล้วนะครับเป็นคันเกียร์แบบระดับเดียวนะเพราะว่า Altis รุ่นก่อนหน้านี้เป็นแบบขั้นบันได อันนี้ก็เป็นแบบระดับเดียว ซึ่งกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยคือ Toyota ยุคใหม่เลยครับ แล้วก็มีเบรกโฮมาให้ อันนี้จำเป็นนะเวลาใช้งานในเมืองเวลารถติดๆ เข้ามารุ่นนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้ว ด้วยการดีไซน์ต่างๆ ที่เขาเน้นความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นกระจกบังลมหลังนะที่มีการลาดลงไปเนี่ยมันทำให้รถยนต์เนี่ยมันดูอึดอัด แต่จริงๆมันกว้างมันสามารถนั่งได้นะครับ ห้องโดยสารสัมภาระด้านท้ายเนี่ยกว้างเลยนะ ถุงกอล์ฟหรืออะไรขนาดใหญ่เนี่ยเรียงๆกันได้ 3 ถุงได้แบบสบายๆเลย ก็ถือว่าตอบโจทย์จริงๆ ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องไปลองขับกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมากเลย ทั้งในแง่ของดีไซน์ ทั้งในแง่แพลตฟอร์ม รวมไปถึงสมรรถนะต่างๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่พาไปชมรอบคันนะครับทั้งภายในภายนอกรวมไปถึงการขับขี่ ก็เรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวทั้งแพลตฟอร์ม TNGA นะครับสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อันนี้ confirm เลยทั้งช่วงล่างทั้งการเซ็ตพวงมาลัยต่างๆเนี่ยขับขี่ได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นขุมพลัง 1.8 ลิตรแม้จะเป็นบล็อกเดิม แต่ก็สมรรถนะเนี่ยขับยังจี๊ดจ๊าดอยู่เสมอนะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับทางต้นคลิปนะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับกับค่าตัว 999,000 บาทเท่านั้นเองนะซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการรถนะครับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร แล้วก็ตกแต่งรอบคันเนี่ยก็จะมีตัว GR Sport ตัวนี้มาให้เลือกสรรก็อยู่ที่ผู้ชมทุกท่านแล้วครับว่าคุณตัดสินใจรุ่นไหนนะเพราะว่าตลาด C segment เนี่ยถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวก็มีทั้ง Honda Civic นะครับก็มี Toyota Corolla Altis นะครับมี Mazda 3 ที่กำลังจะเปิดตัวด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ